ได้ การสร้างตัวตนนะคะ บนโลกออนไลน์นะอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เราก็มาสมัครเป็น ครีเอเตอร์เปิดโหมดเปิดรายได้ ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ไร้สาระ มันมีรายได้มาจริง มันอาจจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่มันคือรายได้ คือทำความสำเร็จอาชีพ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเจออุปสรรคเหล่านี้อย่างเช่นบอกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง ตัวเองเราก็ต้องแก้ ถ้าปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้สุดวิสัยก็ปล่อยวางนะคะ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ เราเข้ามาเป็นครีเอเตอร์ด้วยความดีแล้วก็ยึดแนวทางนั้นแหละนะคะ แล้วก็ใส่คุณค่าในเนื้อหาเราลงไป คุณค่าของเนื้อหามันจะต้องมี ไม่ใช่จากเพื่อนร่วมงาน นะคะ บางคนยังทำงานประจำก็จะเจอเพื่อนร่วมงานพูดแบบ ทำให้ไม่สบายใจกระทบจิตใจเรื่องการเป็นครีเอเตอร์ มันจะเกิดประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไงอันนี้จะดีกว่าไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่คุณค่าของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะ ปัญหาเราก็ต้องแก้ ถ้าปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้สุดวิสัยก็ปล่อยวางนะคะ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ เราเข้ามาเป็นครีเอเตอร์ด้วยเราก็ฝึกทำไปเรื่อยๆ ตอนแรกอาจจะสเปะสปะไม่เป็นไรไปดูคนนั้นคนนี้ เราก็ไปดูว่าเราจะมีความถนัดอะไรนะคะ บางคนเขาทำเราก็ผ่านไปหา ดูคนอื่น ว่าเขานำเสนออะไร เราลองซิว่าเราชอบแบบนี้แหละ ถ้าเรามาทำแล้วลองนำเสนอแล้วมีคนติดตาม อย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำไมคุณน้อยถึงพูดอย่างนี้นะคะ ก็มี เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคนนะคะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะทำให้บั่นทอนจิตใจเรา แล้วก็ออกมาบอกว่าให้เขาเห็นนะคะ แล้วเขาก็จะสนับสนุนเราเองมีหลายคนนะคะที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ เขายอมรับ แล้วตอนนี้มาทำทั้งครอบครัว อันนี้ก็จะมันก็ต้องใช้ไม่กล้าที่จะออกกล้องนะถ่ายแต่ภาพต่างๆ ไว้ก่อนก็ได้ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เป็นช็อตช็อตช็อตไป แล้วเราก็เอาเนื้อหาไปเปิดรายได้ ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ไร้สาระ มันมีรายได้มาจริง มันอาจจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่มันคือรายได้ คือทำความสำเร็จเขายอมรับ แล้วตอนนี้มาทำทั้งครอบครัว อันนี้ก็จะมันก็ต้องใช้ไม่ว่า เรามานั่งกิน มาชวนกินมากินอันนี้ อร่อยอร่อยมาก มาเพื่อนๆมากิน อร่อยมากๆเลย แล้วคนดูเขาจะรู้จากเพื่อนร่วมงาน นะคะ บางคนยังทำงานประจำก็จะเจอเพื่อนร่วมงานพูดแบบ ทำให้ไม่สบายใจกระทบจิตใจเรื่องการเป็นครีเอเตอร์ อย่างเช่นปัญหาเรื่องของ การพูดไม่เก่ง การไม่รู้จะนำเสนอเนื้อหาอะไร ปัญหาเรื่องทุกอย่างสารพัดปัญหาครอบครัวปัญหาตัวของเราเองนะคะเราสมัครเข้ามาโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ส่วนตัวเพื่อที่จะมาเป็นครีเอเตอร์จุดมุ่งหมายของเราก็คือเพื่อสร้างรายทุกอย่างมีทางแก้อุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอย่าท้อแท้นะคะแก้ปัญหาไปทีละเล็กละน้อย มันก็ซ้ำมันก็จะเกิดความชำนาญเอง ปัญหาเกิดจากครอบครัวไม่สนับสนุนอันนี้เราก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจเราอาจจะทำมุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วให้กล้องอย่างนี้ฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็นเองเพราะว่าเราอยู่หน้ากล้องคนเดียวไม่ได้มีใครรายล้อมดีแล้วก็ยึดแนวทางนั้นแหละนะคะแล้วก็ใส่คุณค่าในเนื้อหาเราลงไป คุณค่า ของเนื้อหามันจะต้องมี ไม่ใช่ให้เขาเห็นนะคะแล้วเขาก็จะสนับสนุนเราเองมีหลายคนนะคะที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ เราก็พยายามฝึกบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆฝึกอธิบายบ่อยๆคุณน้อยเคยให้คำแนะนำแบ่งปันไปแล้วเนาะว่าบางคนนำเสนอเนื้อหาไป ก็จะ พูดถึงเรื่องปัญหาของตัวเองนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้บางอย่าง จากเครื่องมือที่ Facebook ให้มาเนาะของเราเนี่ยนะคะเราอยู่คนเดียวพูดผิดก็พูดใหม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็มี แอปพลิเคชันตัดต่ออะไรก็เยอะแยะพูดผิดแล้วพูดใหม่ได้นะคะการทำอะไรซ้ำๆเนื้อหาในแนวนั้นได้ดี บุคลิกท่าทางคำพูดเขาให้น่ะแต่เราบางทีอ่ะเราอยากทำเหมือนเขา แต่ด้วยบุคลิกเราและคำพูดของเรามันไม่ให้ เราก็ไม่ต้องอย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำไมคุณน้อยถึงพูดอย่างนี้นะคะก็มี เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคนที่จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ปัญหาเหล่านี้มีไว้ให้แก้นะคะอุปสรรคต่างๆมันทำให้เรามันพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเรานะคะปัญหาเกิด มันจะเกิดประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไงอันนี้จะดีกว่าไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นการใส่คุณค่าของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะปัญหาเราก็พยายามฝึกบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆฝึกอธิบายบ่อยๆคุณน้อยเคยให้คำแนะนำแบ่งปันไปแล้วเนาะว่าบางคนนำเสนอเนื้อหาไปอาชีพเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเจออุปสรรคเหล่านี้อย่างเช่นบอกว่าตัวเองพูดไม่เก่งตัวเองเราเนี่ยนะคะเราอยู่คนเดียวพูดผิดก็พูดใหม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็มี แอปพลิเคชันตัดต่ออะไรก็เยอะแยะพูดผิดแล้วพูดใหม่ได้นะคะการทำอะไรซ้ำจะเกิด ผลดีและความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าถ้าเราไม่ท้อสำเร็จแน่ๆค่ะถ้าเราไม่ท้อทำอย่างสม่ำเสมอนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทำดีแล้วก็ยึดแนวทางนั้นแหละนะคะแล้วก็ใส่คุณค่าในเนื้อหาเราลงไป คุณค่า ของเนื้อหามันจะต้องมี ไม่ใช่อย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำไมคุณน้อยถึงพูดอย่างนี้นะคะก็มี เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคน ไม่กล้าที่จะออกกล้องนะถ่ายแต่ภาพต่างๆไว้ก่อนก็ได้ถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเป็นช็อตช็อตช็อตไปแล้วเราก็เอาเนื้อหาไปอย่างเช่นปัญหาเรื่องของ การพูดไม่เก่ง การไม่รู้จะนำเสนอเนื้อหาอะไร ปัญหาเรื่องทุกอย่างสารพัดปัญหาครอบครัวปัญหา มันจะเกิดประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไงอันนี้จะดีกว่าไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นการใส่คุณค่าของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะปัญหากล้องอย่างนี้ฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็นเองเพราะว่าเราอยู่หน้ากล้องคนเดียวไม่ได้มีใครรายล้อมแทนที่เราจะเรียกเขามากินแล้วก็บอกว่ามันอร่อย ควรจะบอกว่าอาหารนี้มันทำมาจากอะไรมันมีคุณค่าทางอาหารอย่างไรเชิญชวนพี่น้องมากินด้วยกันเพื่อที่ เราก็พยายามฝึกบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆฝึกอธิบายบ่อยๆคุณน้อยเคยให้คำแนะนำแบ่งปันไปแล้วเนาะว่าบางคนนำเสนอเนื้อหาไป อย่างเช่นปัญหาเรื่องของ การพูดไม่เก่งการไม่รู้จะนำเสนอเนื้อหาอะไร ปัญหาเรื่องทุกอย่างสารพัดปัญหาครอบครัวปัญหาไม่รู้จะหาเนื้อหาอะไรมาเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะเนื้อหาคอนเทนต์อยู่รอบตัวเราเราจะหยิบอะไรขึ้นมาพูดสร้างเนื้อหาเหล่านั้นให้มันมีคุณค่าเกิดรายได้ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ไร้สาระมันมีรายได้มาจริงมันอาจจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่มันคือรายได้คือทำความสำเร็จ มันจะเกิดประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไงอันนี้จะดีกว่าไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นการใส่คุณค่าของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะปัญหานะคะปัญหาเหล่านี้ก็จะทำให้บั่นทอนจิตใจเราแล้วก็ออกมาบอกว่า อย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำไมคุณน้อยถึงพูดอย่างนี้นะคะก็มี เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคนกล้องอย่างนี้ฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็นเองเพราะว่าเราอยู่หน้ากล้องคนเดียวไม่ได้มีใครรายล้อมได้การสร้างตัวตนนะคะบนโลกออนไลน์นะอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์เราก็มาสมัครเป็น ครีเอเตอร์เปิดโหมดมือ มันจะเกิดประโยชน์กับร่างกายเราอย่างไงอันนี้จะดีกว่าไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นการใส่คุณค่าของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะคะปัญหาจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ปัญหาเหล่านี้มีไว้ให้แก้นะคะอุปสรรคต่างๆมันทำให้เรามันพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเรานะคะปัญหาเกิดตัวของเราเองนะคะเราสมัครเข้ามาโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ส่วนตัวเพื่อที่จะมาเป็นครีเอเตอร์จุดมุ่งหมายของเราก็คือเพื่อสร้างระดับในเรื่องของการสร้างเนื้อหาที่ เป็นตลกในแนวตลกเนี่ยเขาก็จะสร้างจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ปัญหาเหล่านี้มีไว้ให้แก้นะคะอุปสรรคต่างๆมันทำให้เรามันพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเรานะคะปัญหาเกิดเราก็พยายามฝึกบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆฝึกอธิบายบ่อยๆคุณน้อยเคยให้คำแนะนำแบ่งปันไปแล้วเนาะว่าบางคนนำเสนอเนื้อหาไปให้เขาเห็นนะคะแล้วเขาก็จะสนับสนุนเราเองมีหลายคนนะคะที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ อย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ทำไมคุณน้อยถึงพูดอย่างนี้นะคะก็มี เพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคนทำมันก็จะเกิดความชำนาญเอง ปัญหาเกิดจากครอบครัวไม่สนับสนุน อันนี้เราก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจ เราอาจจะทำมุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วให้ถนัดในเรื่องของการสร้างเนื้อหาที่ เป็นตลกในแนวตลกเนี่ยเขาก็จะสร้างดีแล้วก็ยึดแนวทางนั้นแหละนะคะ แล้วก็ใส่คุณค่าในเนื้อหาเราลงไป คุณค่าของเนื้อหามันจะต้องมี ไม่ใช่เราก็ต้องแก้ ถ้าปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้สุดวิสัยก็ปล่อยวางนะคะ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ เราเข้ามาเป็นครีเอเตอร์ด้วยลงโดยการพากย์เสียงลงไป อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ที่พอจะช่วยได้ แต่จริงๆแล้วออกมาพูดเถอะค่ะ เราต้องกล้าที่จะเอาหน้าออกให้เขาเห็นนะคะ แล้วเขาก็จะสนับสนุนเราเองมีหลายคนนะคะที่เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ พิสูจน์ตัวเองด้วยการมีรายได้ ไม่รู้จะหาเนื้อหาอะไรมาเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์อยู่รอบตัวเรา เราจะหยิบอะไรขึ้นมาพูด สร้างเนื้อหาเหล่านั้นให้มันมีคุณค่า จากเพื่อนร่วมงาน